ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะร้านของเรามีผาน ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ มารีวิวนะคะ เป็นผานห้าขนาดใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นของค่าย ที ที First นะคะ ตัวนี้ สภาพสวยโครงไม่มีหักไม่มีดามเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ ตัวนี้ใบสี่นิ้ว ใบสวยนะคะนี้ มาพร้อมกับท้ายเลยนะคะ ตัวนี้ สภาพพร้อมใช้งานใส่ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ได้นะคะ ตัวนี้ ใส่รถไถใหญ่ได้อยู่นะคะ ตัวนี้ รูสลักใหญ่นะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าไม่สะดวกก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามสั่งจองกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ